ถือเป็นนักธุรกิจสาวสวยที่มากความสามารถนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์สำหรับคุณไอริณรยา พัฒนวิรนนท์นะคะ เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดมิเนียมเพื่อการลงทุน ที่ยังคงเดินหน้าต่อยอดขยายธุรกิจของตนเองอย่างต่อเนื่อง สวนกระแสเศรษฐกิจในปัจจุบันได้อย่างไม่น่าเชื่อ และล่าสุดนะคะ ขอตอกย้ำความเป็นนักธุรกิจและนักบริหารที่ดีนะคะ คว้า 2 รางวัลใหญ่แห่งปี จากชมรมนักข่าวธุรกิจกับรางวัล Top Business Award 2020 สาขาธุรกิจดีเด่น และจากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะคะ กับรางวัลพิฆเนศวรสาขานักธุรกิจดีเด่น ไปเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดยมีนายอำพล เสนาณรงค์ องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 นะคะ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว
ค่ะชื่อโอ้นะคะไอริณรยาพัฒนวิรนนท์นะคะเป็นเจ้าของบริษัทไอริน Property จำกัดนะคะโครงการ Wyndham Garden ไอรินบางเสร่พัทยาค่ะตัวแบรนด์นะคะโอเคค่ะเป็นโครงการคอนโดมิเนียมเพื่อการลงทุนนะคะ100%บริหารโดยโรงแรมระดับโลกนะคะเป็นโรงแรมเป็น Wyndham Hotel Group ค่ะเป็น chain จากอเมริกาค่ะ กระแสการตอบรับดีมากค่ะตอนนี้ขายไป 75%แล้วค่ะใกล้จะหมดโครงการเรียบร้อยแล้วค่ะจุดเด่นจุดแข็งของโครงการนะคะก็โครงการนะคะบริหารเป็นรูปแบบของโรงแรม 100%เลยเป็น4ดาวครึ่งนะคะเป็นแบรนด์ระดับโลกนะคะเป็นแบรนด์ใน ของ Wyndham Garden นะคะซึ่งจุดเด่นของโครงการนะคะก็ เราจะมีทั้งหมดก็คือเป็นหนึ่งเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะห้องน้ำนะคะภายในก็จะมีอ่างอาบน้ำจากุซซี่แล้วก็มีสปา shower ทุก unit เลยนะคะเพราะว่าจะทำแตกต่างจากที่อื่นเลยเพราะเนื่องจากว่าโรงแรมอะค่ะคือเราบริหารจริงปุ๊บเนี่ยเราต้องเกิดอยู่กับการที่เรา ทำ product ที่ดีนะคะแล้วก็เราสามารถทำราคาต่อห้องต่อคืนได้สูงมากกว่าซึ่งเราสามารถบริหารจัดการได้เต็มที่มากกว่าค่ะแล้วก็ข้อต่อไปข้อ2ค่ะก็คือในส่วนของ จะมีโปรแกรมการลงทุนให้กับลูกค้านะคะซึ่งเป็นการันตีผลตอบแทนระหว่างการก่อสร้าง 2-6 2-8% ต่อปีค่ะแล้วก็หลังจากบริหารงานเป็นโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการบริหารให้กับ ผู้ร่วมลงทุนนะคะก็อยู่ที่ 6%ต่อปีนะคะยาวนาน5ปีนะคะแต่ว่าบริหารทั้งหมด30ปีนะคะเป็นโรงแรมก็ตอนนี้นะคะตอนนี้ก็คือมีในเรื่องของการพัฒนา พัฒนาในเรื่องของการอัปเกรดนะคะ ก็คือโครงการนะคะก็จะร่วมมือกับทาง Wyndham Hotel Group นะคะ ก็จะมีเป็น member ให้สำหรับลูกค้า ถ้าลูกค้าซื้อโครงการเรานะคะโครงการโอนะคะ ก็ลูกค้าสามารถซื้อ1ห้องนะคะ จะสามารถใช้บัตร member ได้ 1 ใบนะคะ 1 ใบ ซึ่งสามารถไปเที่ยวได้ทั่วโลกเลยนะคะ ทั่วโลก 9,000 กว่าแห่งทั่วโลกนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกายุโรปนะคะ แล้วก็เป็นเอเชีย หรือว่าเป็นไทย ประเทศไทยมีหมดเลยค่ะ ก็สามารถไปใช้ได้เลย แต่ว่าก็มีแนวทางในการร่วมมือกับ Wyndham ที่ให้ความร่วมมือก็คือว่าจะมีการอัปเกรดให้ สมมติลูกค้าที่ซื้อโครงการของทางไอรินของทางโอ้ค่ะ 2 ห้องก็จะอัปเกรดเป็น Sapphire ให้นะคะ 3 ห้องก็จะอัปเกรดเป็น Ruby ให้นะคะ ซึ่งตรงนี้ได้รับความร่วมมือว่า ส่วนมากลูกค้าโอ้ค่ะ จะเป็นลักษณะของการซื้อ 1 ห้องแล้วมาซื้อเพิ่ม 1 ห้อง หรือซื้อ 2 ห้องมาเพิ่มอีก 3 ห้องนะคะ แล้วก็ซื้อ 3 ห้องมาเพิ่มอีก 2 ห้อง ก็จะเป็นลูกค้าเก่าที่ซื้อตลอด แล้วก็ซื้อแนะนำต่อเรื่อยๆอะค่ะเพราะเนื่องจากว่าทางไอรินเนี่ยเป็น product ที่ดี product ที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็น product ที่บริหารงานเป็นโรงแรมแล้วได้กำไรสูงสุดได้จริงค่ะ ฝากถึงโครงการนะคะก็ Wyndham Garden ไอรินบางเสร่พัทยานะคะ ดำเนินการโดยไอริน Property นะคะ ก็คืออยากฝากทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะสนใจโครงการดีๆของโอนะคะ ก็ได้รับการตอบรับลูกค้ามากมาย สามารถเข้าไปดูและติดต่อได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ค่ะ Wyndham www Wyndham Garden นะคะ irene.com นะคะ หรือว่า Facebook นะคะFacebook ก็คือ Wyndham Garden ไอรินบางเสร่นะคะ หรือติดต่อเบอร์โทร 0619741965 ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ